بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงโปรดประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมรับฟัง รับชมที่มีจิตศรัทธาที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นผมก็ต้องขอชุกร ขอขอบคุณ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงให้เรามีชีวิตอยู่ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ทรงให้เราอยู่ในบนโลกดุนยานี้ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธา มันคือเนี่ยมัดความโปรดปราน ที่เราและท่านทั้งหลายนั้นน่ะจะต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่ง และวันนี้ผมก็จะมา แปลหนังสือหนึ่ง ที่ชื่อว่าหนังสือกอซอซุนนบียีน ผู้ที่แต่งหนังสือนี้ก็คืออบูฮัสซันอาลีฮุสนินอันนัดวี เป็นหนังสือพื้นฐาน ที่ให้กับเด็ก ฝึกแปล เด็กที่เพิ่งเรียนนะฮูซอรอฟ เด็กที่เรียนพื้นฐาน มาฝึกแปล และวันนี้ผมก็จะมาแปล ในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องที่ผมมาแปลคือมันกัสรอลอัสนาม ใครที่ทำลายรูปปั้นทั้งหลายเหล่านั้น คือมาดูกันว่าใครที่ทำลายรูปปั้นต่างๆเหล่านั้น และมาดูในช่วงแรกก่อนเลยนะครับบาอิอุลอัสนาม บุคคลที่เป็นผู้ขาย รูปปั้นทั้งหลาย กอบลาอายามินกะซีรตินกะซีรตินจิดดัน กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ซึ่งมีระยะเวลายาวนานมากๆแล้ว คือบทบรรทัดแรกเลยเนี่ยนะครับ ขึ้นต้นเลยนะครับกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว คือมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะครับเรื่องนี้ กานาฟีกอรยะตินรจุลุนมัชฮูรุนจิดดัน ปรากฏว่า ปรากฏว่ามี หมู่มีหมู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงและถูกรู้จักโด่งดังอย่างมาก วะกานัสมุฮาซารรจุลอาซารอ และในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีผู้ชายที่มีชื่อเสียงมากๆนั้นน่ะ ปรากฏว่า ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่าอาซัร วะกานะอาซารุยาบีอุนอัสนาม และปรากฏว่าอาซัร เขานั้นเป็นผู้ที่ขายรูปปั้นทั้งหลาย วะกานะฟีฮาซิฮิลกรยะติ บัยตุนกะบีรุนจิดดัน และปรากฏว่า ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมันก็มีบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่มากๆจริงๆวะกานะฟีฮาซัลบัยติลอัศนามุน อัศนามุนกะซีรตุนจิดดัน และปรากฏว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็มีรูปปั้นอันมากมาย และรูปปั้นทั้งหลายเหล่านั้นน่ะมันก็มีเยอะจริงๆวะกานันนาส ยัสญูดูนะลิฮาซิฮิลอัศนาม ในบ้านหลังนี้เนี่ยที่มันมีรูปปั้นต่างๆเหล่านั้นน่ะ ปรากฏว่าบรรดามนุษย์ ยัสญูดูนะพวกเขาทั้งหลาย สุญูดลิฮาซิฮิลอัศนาม ต่อรูปปั้นทั้งหลาย วะกานะอาซารุยัสญูดุลิฮาซิฮิลอัศนาม ไม่ใช่มนุษย์เพียงอย่างเดียวที่สุญูดให้กับรูปปั้น แต่ปรากฏว่าอาซารได้สุญูดให้กับรูปปั้นทั้งหลายนั้นด้วย วะกานะอาซารุยะบุดุฮาซิฮิลอัศนาม และปรากฏว่าอาซาร ไม่ใช่เพียงแค่สุญูดอย่างเดียว แต่อาซารยะบุดุฮาซิฮิลอัศนามเคารพอิบาดะห์สักการะให้กับรูปปั้นต่างๆอีกด้วย นี่คืออาซัด อาซัดเนี่ยเป็นผู้ที่ขายรูปปั้นเลย คือบทแรกมาทำความรู้จักให้กับอาซัดก่อนว่าอาซัดเนี่ยคือใคร อาซัดเนี่ยคือใคร วะลาดุนอาซารอ มาดูลูกชายของอาซัดนะครับ วะกานะอาซารุละฮูวะลาดุนรอชีดุนรอชีดุนจิดดัน และปรากฏว่าอาซัร เขาก็มีลูกชาย ที่มีความฉลาด รอชีดุนจิดดันมีความเฉลียวฉลาดมากๆเลย วะกานัสมุฮาซัลวะลดอิบรอฮีม และลูกชายที่เฉลียวฉลาดของอาซัดปรากฏว่า เด็กคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอิบรอฮีม วะกานะอิบรอฮีมุยะรันนาสยัสญูดูนลิลอัศนาม และปรากฏว่าอิบรอฮีมเขาก็เห็นบรรดามนุษย์ บรรดามนุษย์ทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่สุญูดต่อรูปปั้น วะยะรันนาสยะบุดูนัลอัศนาม และปรากฏว่าอิบรอฮีมก็เห็นบรรดามนุษย์ทั้งหลายเคารพสักการะอิบาดะห์ต่อรูปปั้นทั้งหลายอีกด้วย วะกานะอิบรอฮีมุยะริฟุอันนัลอัศนามะฮิจาเราะตุน และปรากฏว่าอิบรอฮีม เขาก็รู้ว่าแท้จริงรูปปั้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำมาจากก้อนหินคือมันเป็นก้อนหินน่ะ คืออิบรอฮีมรู้ จากความที่อิบรอฮีมนั้นมีความเฉลียวฉลาดอิบรอฮีมก็สามารถที่จะแยกแยะอะไรออกได้ วะกานะยะริฟุอันนัลอัศนามะลาตะตะกัลลัมุวะลาตัสมะ และปรากฏว่าอิบรอฮีมน่ะ ไม่ใช่เพียงรู้อย่างเดียวว่ารูปปั้นมันเป็นมันเป็นก้อนหินแต่อิบรอฮีมรู้ด้วยว่าแท้จริงรูปปั้นทั้งหลายเหล่านั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะพูดได้และมันไม่สามารถที่จะรับฟังอะไรได้ตัสมะไม่สามารถที่จะได้ยิน วะกานะยะริฟุอันนัลอัศนามลาตะดุรุวะลาตันฟะ และปรากฏว่าอิบรอฮีม เขาก็รู้ อิบรอฮีมเขาก็รู้ แท้จริงรูปปั้นต่างๆเหล่านั้นน่ะมันไม่สามารถทำอันตราย มันไม่สามารถที่จะให้โทษวะลาตังฟะและมันไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์อะไรได้ วะกานะยะรออันนัซซุบาบะยะจลิสุอะลัลอัศนามฟะลาฟะลาตะดฟะ และปรากฏว่าอิบรอฮีมเขาก็เห็นว่าแท้จริง แมลงวันยะจลิสุ มาเกาะมานั่งเกาะ อะลัลอัศนาม อะลัลอัศนามิฟะลาตะดะฟะ คืออิบรอฮีมเนี่ยเห็นว่าแท้จริง แมลงวัน แมลงวันเนี่ยมาเกาะ มานั่งเกาะอยู่บนรูปปั้นทั้งหลายฟะลาตะดะฟะ แต่รูปปั้นนั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะไล่แมลงวันไปได้ คือไม่สามารถที่จะผลักแมลงวันไปได้ วะกานะยะรัลฟะรยะกุลุยะกุลุตออามัลอัศนามิฟะลาตัมนะ และปรากฏว่าอิบรอฮีมเขาก็เห็นหนู หนู หนูมากินอาหาร ของรูปปั้น คืออิบรอฮีมเขาก็เห็นหนูมากินอาหาร ของรูปปั้นทั้งหลาย ฟาลาตัมนะ แต่ว่า รูปปั้นนั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะ ทำอะไรหนูได้เลย วะกานะอิบรอฮีมุยะกูลูฟีนัฟซิฮิ และอิบรอฮีมก็แปลกใจปรากฏว่าอิบรอฮีมเขาก็กล่าวกับ ตัวของเขาเองว่า ฟีนัฟซิฮิในตัวของเขาอ่ะเขากล่าวเขาเองลิมาซายัสจุดุนนาสุลิลอัศนาม คือทำไมกันน่ะถึงบรรดามนุษย์ทั้งหลาย สุญูดให้กับรูปปั้น คือรู้สึกแปลกใจอ่ะ ในเมื่อรูปปั้นนั้นทำมาจากก้อนหิน ในเมื่อรูปปั้นไม่สามารถที่จะพูดได้ไม่สามารถที่จะได้ยินได้ ในเมื่อรูปปั้น มันไม่สามารถทำอันตรายเราได้มันไม่สามารถให้ประโยชน์เราได้ ในเมื่อรูปปั้นมันทำอะไรเราไม่ได้จริงๆเลย แต่ทำไมถึงมนุษย์นั้นน่ะ ไปเคารพสักการะอิบาดะห์สุญูดให้กับรูปปั้น คือท่านนบีอิบรอฮีมด้วยกับความเฉลียวฉลาดของท่าน ท่านก็รู้สึกแปลกใจเลยถามกับ ตัวเองว่าตัวเองว่า ลิมาซายัสจุดุนนาสลิลอัศนาม ทำไม ถึงบรรดามนุษย์ พวกเขาทั้งหลายนั้นน่ะสุญูดให้กับรูปปั้น วะกานะอิบรอฮีมุยัสอัลุนัฟซะฮู และปรากฏว่าอิบรอฮีม เขาก็ถาม กับตัวของเขาเองว่า ลิมาซายัสอัลุนนาสลิมาซายัสอัลุนนาสุลอัศนาม ทำไม ถึงบรรดามนุษย์ พวกเขาได้ขอต่อรูปปั้น คืออิบรอฮีมรู้สึกแปลกใจมากเลย คือรู้สึกแปลกใจ ว่ารูปปั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย มันก็คือก้อนหินก้อนหนึ่งอ่ะ ที่มันเป็นรูปลักษณ์แต่ทำไมถึงบรรดามนุษย์ไปซูญูดไปขอให้กับรูปปั้นคือรู้สึกแปลกใจเลยถามกับตัวของ เขาเอง และมาดูช่วงต่อไปนะครับนะซีฮะตุอิบรอฮีม การตักเตือนของท่านนบีอิบรอฮีม วะกานะอิบรอฮีมุยะกูลุลิวาลิดิฮี และปรากฏว่าอิบรอฮีมเขาก็พูดกับพ่อของเขา พูดกับพ่อของเขายาอบีลิมาซาตะบุดุฮาซิฮิลอัสนาม โอ้พ่อของฉันเอ๋ย ทำไมถึงท่านเนี่ย สุญูดต่อรูปปั้น ทั้งหลายเหล่านี้ วะยาอบีลิมาซาตัสยุดุลิฮาซิฮิลอัสนาม โอ้พ่อของฉัน ทำไมถึงท่านนั้นน่ะ สุญูดให้กับรูปปั้นต่างๆเหล่านี้ล่ะ วะยาอบีลิมาซาตัสอัลุฮาซิฮิลอัสนาม โอ้พ่อของฉัน โอ้พ่อของฉัน ทำไมถึงท่านน่ะไปขอต่อรูปปั้น อินนะฮาซิฮิลอัสนามะลาตะตะกัลลัมุวะลาตัสมะ คือแท้จริงแล้วรูปปั้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะพูดได้และมันไม่สามารถที่จะรับฟังหรือว่าได้ยินอะไรได้ วะอินนะฮาซิฮิลอัสนามะลาตะดุรุวะลาตันฟะ และแท้จริงรูปปั้นทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะให้โทษวะลาตันฟะและมันไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์ได้ วะลิอัยชัยอินตะฎอลละฮะตออามะวะชรอบะ เพราะเหตุใดถึงท่านนั้นน่ะได้นำอาหาร และเครื่องดื่มไปให้กับมัน วะอินนะฮาซิฮิลอัสนามะยาอบีลาตะกุลุวะลาตัชรบุ และแท้จริง รูปปั้นต่างๆเหล่านี้โอ้พ่อของฉัน มันไม่สามารถที่จะกินได้ และมันไม่สามารถที่จะดื่มได้เพราะว่ามันคือก้อนหิน คือ รู้ถามพ่อว่าทำไมถึงเอาไปวางให้กับมันล่ะอาหารและเครื่องดื่ม และอิบรอฮิมก็กล่าวกับพ่อของเขาว่า แท้จริงแล้วรูปปั้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยโอ้พ่อ มันไม่สามารถที่จะกินได้และมันไม่สามารถที่จะดื่มได้ วะกานะอาซารุยัฆฎบุวะลายัฟฮะมุ และปรากฏว่า สิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมพูดมาทั้งหมดน่ะ อาซัร ไม่เข้าใจ อาซารุยัฆฎบุวะลายัฟฮะมุอาซัรก็โกรธ และไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมพูด วะกานะอิบรอฮีมุยันซอฮุลิกอมิฮิและปรากฏว่าอิบรอฮีม เขาก็ตักเตือนแก่กลุ่มชนของเขา วะกานันนาส วะกานันนาส วะกานันนาสุยักฎบูนวะลายัฟฮะมูน แต่ปรากฏว่า ปรากฏว่าบรรดามนุษย์ บรรดามนุษย์ทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายก็โกรธและไม่เข้าใจเช่นเดียวกัน ไม่เข้าใจ และโกรธในสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมนั้นตักเตือน กอละอิบรอฮีม กอละอิบรอฮีมุอานะอักซิรุลอัสนามะอิซาซะฮะบันนาส อิบรอฮีมเขาก็กล่าวว่า ฉันเนี่ยจะทำลายรูปปั้นทั้งหลายเหล่านี้ อิซาซะฮะบันนาส เมื่อบรรดามนุษย์ไปแล้ว วะฮีนะอิซินยัฟฮะมุนนาส และเมื่อนั้นแหละบรรดามนุษย์จะเข้าใจ จะเข้าใจว่านี่รูปปั้นนี้มันคืออะไร คือเมื่อนั้นแหละ ที่ มนุษย์จะเข้าใจ และผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับและมาต่อกันอีกทีรอบหน้านะครับถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ขอมาอัฟขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าความรู้ของผมมันก็มีน้อยมากๆเลย และผมก็มาต่ออีกทีนึงก็ รอบหน้านะครับผมก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์